อันนี้เป็นวิชาแก้ความตาย แก่เจ็บตาย ถ้าเราจะแก้ปัญหาแก่เจ็บตายนี่ต้องทำอย่างเนี้ย นะ นั่งดู จิตเกิดดับ การเห็นเกิดดับ หมายถึงอะไรหมายถึง การเห็นโทษของมัน นะการเกิดดับเนี่ย เกิด หรือสมุทัยหรือชาติ ดับ หรือนิโรธหรือทุกขังนะ ทุกขัสสะ การดับการแตกสลาย อริยสัจสี่ สองข้อข้อที่สองข้อที่สาม สัจจะ อันประเสริฐ เป็นสัจจะของของปลอม เป็นสัจจะของของปลอม อะไรเป็นของปลอมรูป เนี่ย จะเป็นรูปในกอในขอก็อยู่ได้100 กว่าปีก็ตายใช่ไหม ของปลอม จะว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่จะว่ามีจริงถาวรก็ไม่ใช่ มีชั่วคราว การมีชั่วคราวเนี่ยพระองค์เรียกอนัตตา สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งที่เป็นอนัตตาจะเป็นไปเพื่ออาพาธ คือจะมีความเสื่อม ความเสื่อมความแตกสลาย การเห็นความจริงตรงนี้ เป็นปัญญา ที่จะถ่ายถอนความยึดถือ สิ่งที่เรายึดเนี่ยมันก็คือกรรม เรายึดอะไรเรายึดรูป เวทนาสัญญาสังขาร รูปก็เป็นกรรม เวทนาก็เป็นกรรม สัญญาก็เป็นกรรมสังขารก็เป็นกรรมเป็นกรรมเพราะอะไร เพราะว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย เป็นผืนนา เปรียบเหมือนผืนนา หรือเปรียบเหมือนปฐวีธาตุธาตุดิน ผืนนาก็เป็นดินใช่ไหมล่ะ ดังนั้นพระองค์จะมีสองพระสูตร พระสูตรหนึ่งเนี่ยบอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเปรียบเหมือนดิน ปฐวีธาตุ วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชไปตั้งบนผืนดิน กับอีกพระสูตรหนึ่งบอกว่า ดินเนี่ย แบ่งเป็น3ระดับ เลวปานกลางดี ดังนั้นตรงดินแบ่งเป็น3ระดับเนี่ยพระองค์เปลี่ยนคำว่าดินเป็นผืนนา จากคำว่าปฐวีธาตุเนี่ย เป็นคำว่าเขตตังเขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นา ซึ่งจะทำให้เราเห็น ชัดว่ามันมี ผืนนาเลวก็มี ปานกลางก็มี นะ ผืนนาดีก็มี หว่านเมล็ดพืชลงไปแล้วโตง่ายเจริญงอกงามง่าย นาดี มันก็ ทำให้อุปมาเนี่ยเห็นได้ชัด และพระองค์ก็บอกว่าไอ้ผืนนานี่แหละ คือกรรม นะ ดังนั้น สองอันเนี้ยผืนนากับปฐวีธาตุเนี่ย มันเป็นที่ตั้งของเมล็ดพืชเหมือนกัน นะ ตอนบอกว่าสี่ธาตุเนี่ยเปรียบเหมือนปฐวี แล้วก็เปรียบเหมือนวิญญาณเป็นเมล็ดพืช เหมือนกัน แล้วตอนเปรียบ ผืนนามีสามเลวปานกลางดี ก็เปรียบวิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเหมือนกัน ผืนนาสาม กับเมล็ดพืชเมล็ดพืชไปตั้งในผืนนาใดผืนนาหนึ่ง พระองค์บอกว่ามีกรรม ผืนนาเป็นกรรม เมล็ดพืชเป็นวิญญาณ พอไปตั้ง ตัวผืนนากับตัวเมล็ดพืชรวมกันเนี่ยเรียกเจตนา เพราะว่าถ้าผืนนาเฉยๆเนี่ยมันไม่รู้ว่า มันเป็นผืนนาของใคร ใครไปรู้ใครไปรับรู้อารมณ์นั้น ดังนั้นเมื่อวิญญาณหรือจิตไปตั้งเนี่ยปุ๊บ มีเจ้าของแล้วเพราะว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ย สัตว์มันยึดเป็นตัวมันของมัน ดังนั้นเมื่อวิญญาณไปตั้งในผืนนาปุ๊บเนี่ยผืนนานั้นมีเจ้าของขึ้นมาทันทีเลย ฉันรู้ในกอรู้